โดนครับ ครับ เตะแก้คันนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ กัดเตะแก้คันนะครับตัวเบ็ด ทางเดียวนะครับตัวนี้9 เซนนะครับงานชะโดจริงๆนะครับตี ตามชายป่านะครับอย่างเงี้ยครับหมายอย่างนี้ก็คือแบบ มันจะเป็นหมายชะโดเลยนะครับรกๆแล้วก็ มันจะซุกอยู่ใต้ กอหญ้านะครับ ตีเลาะไปเรื่อยๆนะครับจังหวะกัดแม่นๆนะครับไม่พลาดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เอากาดไปกินเลยครับตัวนี้ก็ไซส์ประมาณโลกว่าๆนะครับนี่ครับ ยังไงก็ฝากผลงานนะครับ งานชะโดนะครับ เตะแก้คันนะครับตัวเบ็ดทางเดียว9 เซนตัวนี้ไปด้วยนะ สุดยอดครับ